เช้าในหมู่บ้านเงียบๆ ร้านขายของชำหน้าบ้านเปิดตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ลุงคล้ายยืนหน้าร้านมือกำลังจัดข้าวสารใส่ถัง น้ำหนักแต่ละถุงดูพอดี แต่ตาชั่งที่ใช้กลับเอียงนิดๆ เขาแอบปรับมันมาแล้วหลายปี คนซื้อไม่ทันสังเกต น้ำหนักที่หายไปไม่ถึงขีด แต่กำไรที่ได้เพิ่มทุกวัน ของทุกอย่างในร้านดูเหมือนขายดี ลูกค้ามาไม่ขาดสาย โดยเฉพาะตอนสิ้นเดือน คนในหมู่บ้านไว้ใจลุงคล้ายว่าเป็นคนซื่อๆขยันขยัน ไม่มีใครรู้ว่าเขาโกงแอบแอบ แม้แต่ป้านวลเมียเขา ก็แค่คิดว่าสามีเก่งทำมาหากิน ลูกชายคนเดียวชื่อดิน ช่วยพ่อเงียบๆไม่ค่อยพูด บางวันเขาจ้องตาชั่งอยู่นาน เหมือนสงสัยอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไร เขาเห็นว่าพ่อตักของให้น้อยกว่าที่ควร แล้วแกล้งทำเป็นน้ำหนักพอดี คนซื้อก็ไม่ได้ตรวจซ้ำ ต่างรีบกลับบ้านไปพร้อมรอยยิ้ม เงินเก็บใต้ถุนบ้านเริ่มมากขึ้น ป้านวลเริ่มซื้อของใหม่เข้าบ้าน ลุงคล้ายยิ่งมั่นใจว่าเขาทำถูกแล้ว แค่โกงนิดเดียวใครจะเดือดร้อน เขาไม่รู้เลยว่านิดเดียวของเขา มันคือจุดเริ่มต้นของหายนะใหญ่ ตอนเย็นของวันหนึ่ง ดินนั่งล้างถังข้าวสารอยู่หลังร้าน แววตาเขาเหนื่อยๆแต่ยังเงียบ ในมือยังถือใบชั่งน้ำหนักเก่า เขาแอบเปรียบเทียบกับของจริง มันไม่ตรงกันนิดหน่อย แต่นิดหน่อยที่ว่ามันซ้ำทุกครั้ง เหมือนตั้งใจ เขามองพ่อที่ยืนหน้าร้าน ตักของให้ลูกค้าด้วยมือชำนาญ น้ำหนักเหมือนแป๊ะ แต่จริงๆแล้วขาดไปทีละนิด ทุกคนเชื่อใจไม่คิดสงสัย ไม่มีใครเคยเอากลับมาชั่งซ้ำ ดินเริ่มรู้สึกผิด เขาเคยคิดจะบอกพ่อให้หยุดโกง แต่ก็กลัวจะโดนด่า กลัวพ่อเสียใจ เขาเลยเก็บไว้ในใจ แต่ยิ่งเห็นคนแก่คนจนมาซื้อของ แล้วได้ของไม่ครบ ใจเขายิ่งเจ็บ บางวันเขาเห็นยายแพรเดินมากับไม้เท้า ซื้อข้าวแค่ครึ่งกิโล กลับบ้านไปพร้อมถุงที่เบากว่าความจริง ดินกลืนน้ำลายไม่ลง เขาคิดถึงตอนแม่สอนเรื่องความซื่อสัตย์ ตอนยังเด็กพ่อเองก็เคยพูดแบบนั้น แต่วันนี้กลับไม่ใช่ คืนนั้นดินนอนมองเพดาน ความเงียบในบ้านทำให้ใจสั่น เขารู้ดีว่าถ้าไม่พูดอะไรเลย เขาเองก็เป็นคนสมรู้ร่วมคิด แต่ถ้าพูดออกไป เขาอาจต้องเสียพ่อไปตลอดชีวิต แดดสายเริ่มร้อน ยายแพรเดินถือไม้เท้ามาอย่างช้าๆ เสื้อเก่าๆห่อร่างผอมบาง แกมาหาลุงคล้ายเหมือนทุกเดือน มือหนึ่งถือเหรียญ10ปึกเล็กๆ อีกมือถือถุงผ้า ลุงคล้ายหันมายิ้ม หยิบข้าวสารใส่ถุง วางบนตาชั่งที่เขาเคยปรับไว้ น้ำหนักโชว์ว่าพอดี แต่จริงๆขาดไปเกือบ2 ขีด ยายแพรไม่รู้ไม่เคยคิดระแวง แกรับถุงข้าวด้วยรอยยิ้มเล็กๆ แล้วเดินกลับช้าๆเหมือนทุกที ดินยืนดูอยู่เงียบๆ ใจมันอึดอัดเหมือนมีอะไรทับอก เขารู้ดีว่าในถุงนั่นไม่พอ ข้าวที่ขาดไปคือมื้อเย็นของยาย ยายไม่มีลูกไม่มีหลาน อยู่ลำพังในกระต๊อบท้ายหมู่บ้าน ตกเย็นฝนตั้งเค้า ลมพัดแรง ดินเอาผ้าขี้ริ้วคลุมถังข้าว ขณะกำลังจะปิดร้าน เขาเห็นเงายายแพรเดินกลับมา แต่คราวนี้เดินเซ น้ำฝนเปียกทั่วตัว ถุงข้าวเปียกยุ่ยในมือ ยายไม่พูดอะไร ยื่นถุงให้ดู ข้าวในถุงขึ้นรา เพราะน้ำเข้า ดินใจหายว่า รีบคว้าถุงกลับมา เขามองพ่อแวบหนึ่ง เหมือนจะขออนุญาตเติมให้ใหม่ แต่ลุงคล้ายยกมือห้าม บอกว่ายายซื้อไปแล้วจะเปลี่ยนให้ได้ยังไง ยายแพรไม่เถียง แค่พยักหน้าเบาๆ แล้วเดินจากไปเงียบๆ ไม้เท้ากระทบพื้นช้าๆเสียงดังในใจดิน คืนนั้นฝนตกทั้งคืน ดินนอนไม่หลับ เขานึกถึงข้าวที่ขาดไป ข้าวที่ยายควรได้กิน แต่กลับหายไปกับตัวเลขบนตาชั่ง เขาเริ่มถามตัวเองซ้ำๆ ว่าจะทนเห็นแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหน เช้ามืดวันถัดมา ป้านวลลุกขึ้นมาเก็บกวาดหน้าบ้าน ฝนเพิ่งหยุดตก กลิ่นดินชื้นๆลอยคลุ้ง เธอก้มลงเก็บถุงพลาสติกเก่าใต้ถุนบ้าน พลันมือไปโดนบางอย่างแข็งๆใต้แผ่นไม้ เธอขยับไม้ออก เจอถุงผ้าสีหม่นมัดแน่น เปิดออกดูพบธนบัตรเป็นปึกๆ เต็มจนแทบทะลัก น้ำตาแทบไหลด้วยความดีใจ เงินทั้งหมดนั้นเธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ ลุงคล้ายไม่เคยบอก ไม่เคยใช้ ไม่เคยแตะ ป้านวลยกถุงขึ้นมาเก็บ สายตาลอบมองลุงคล้ายที่ยังหลับอยู่ในมุ้ง เธอเริ่มคิดถึงของที่อยากได้ เสื้อผ้าใหม่ ตู้เย็นใหม่ ทีวีจอแบน และทองเส้นเล็กๆสักเส้น เช้าวันนั้นร้านเปิดเร็วกว่าปกติ ป้านวลแต่งตัวดีขึ้น ลุงคล้ายไม่ถามอะไร แค่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เขารู้ดีว่าเงินนั่นมาจากไหน มาจากความไม่ซื่อที่สะสมมานาน ดินเห็นแม่ถือถุงเงินออกไปตลาด แววตาเขาเริ่มเปลี่ยน เขาไม่ได้ดีใจ เขาไม่ได้ตื่นเต้น เขาแค่ยืนนิ่งมองภาพนั้นเหมือนมันไกลออกไปเรื่อยๆ คืนนั้นดินแอบไปนั่งหลังบ้านคนเดียว เขาเริ่มจดตัวเลขในสมุดเก่า นับวันที่พ่อตั้งใจโกง คำนวณคร่าวๆว่าเงินใต้ถุนนั่นมาจากใครบ้าง และหายไปจากใครมากแค่ไหน เขาเริ่มเข้าใจว่าความเงียบของพ่อไม่ได้หมายถึงความไม่รู้สึกผิด แต่มันคือการยอมรับความผิดโดยไม่คิดจะหยุด แดดสายเริ่มแรง เสียงไก่ขันแว่วๆจากท้ายหมู่บ้าน ลุงคล้ายนั่งนับเหรียญในกล่องไม้ มือหยาบๆหยิบเหรียญขึ้นมาทีละบาท ราวกับกำลังนับบุญบาปโดยไม่รู้ตัว เสียงรองเท้ายางเก่ากระทบพื้นดินดังใกล้เข้ามา ชายชราเดินเข้ามาช้าๆ หน้าตาเหนื่อยล้าแต่ยังดูขรึมขลัง ผู้ใหญ่แม้นมายืนอยู่หน้าร้าน เงาของเขาทาบเข้ามาเต็มหน้าร้าน ไม่มีคำทักไม่มีรอยยิ้ม ลุงคล้ายเงยหน้ามองช้าๆ สีหน้าฝืนยิ้มแต่ดวงตานิ่งเฉย ผู้ใหญ่แม้นวางตะกร้าในมือลงข้างตัว มองตรงไปที่ตาชั่ง นิ่งนาน เหมือนเวลาหยุดเดิน ลมก็เงียบ เสียงจิ้งหรีดตอนกลางวันยังได้ยินชัด ดินเดินออกมาจากหลังร้านยืนอยู่ไม่ไกล เขามองสองคนตรงหน้าเหมือนรออะไรบางอย่าง ผู้ใหญ่แม้นยื่นมือไปแตะตาชั่งเบาๆ เหมือนรู้ว่าอะไรไม่ชอบมาพากล เขานิ่งไปอีกครั้ง แล้วจ้องลึกเข้าตาลุงคล้าย ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีข้อแก้ตัว มีแค่ความเงียบกับแววตาที่พูดแทนทุกอย่าง สักพักผู้ใหญ่แม้นถอนหายใจเฮือก หยิบตะกร้ากลับขึ้นมา หันหลังเดินออกไปช้าๆเหมือนคนหมดหวัง ทิ้งไว้แค่เงาแก่ๆที่ยาวข้ามตาชั่ง ลุงคล้ายนั่งเงียบอยู่นาน มือยังค้างอยู่กับเหรียญในกล่อง ดินไม่กล้าเข้าไปใกล้ เขารู้ว่าผู้ใหญ่แม้นไม่ได้มาซื้อของ แต่มาเตือน และนี่อาจเป็นครั้งสุดท้าย คืนนั้นฝนไม่ตก แต่ดินกลับนอนไม่หลับ เขาได้ยินเสียงพ่อถอนหายใจทั้งคืน เป็นคืนที่ไม่มีลมไม่มีฝน แต่ใจเขารู้สึกเย็นเหมือนกำลังจะมีอะไรเปลี่ยนไป สายวันนั้นอากาศอบอ้าว ร้านของลุงคล้ายคนยังแน่นเหมือนเคย ข้าวสารน้ำตาลน้ำมันถูกตักใส่ถุงตามออเดอร์ ตาชั่งถูกใช้อย่างแม่นยำ แต่ยังคงเอียงนิดๆเหมือนเดิม ดินยืนอยู่ข้างพ่อ มือถือสมุดรายการ เขาไม่ยิ้มไม่พูด แววตาแน่นิ่งราวกับกลั้นบางอย่างไว้เต็มอก เสียงลูกค้าหัวเราะพูดคุยกันสนุกสนาน ไม่มีใครรู้ว่าอีกไม่กี่นาทีทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม ตาชั่งถูกวางถุงแป้งลง ตัวเลขขึ้นช้าๆ ดินมองตัวเลขนั้นนิ่ง แล้วหันไปหยิบตาชั่งพกเล็กๆจากกระเป๋าเสื้อ เขาวางถุงแป้งลงชั่งซ้ำต่อหน้าทุกคน ตัวเลขที่ได้ไม่ตรงกันขาดไป2 ขีด เสียงในร้านเงียบลงทันที ทุกสายตาหันมาทางเขา ลุงคล้ายชะงักมือ ใจหายวูบ ดินยังไม่พูดอะไร แต่เขาหยิบสมุดขึ้นมา เปิดหน้าที่เต็มไปด้วยตัวเลข เป็นบันทึกที่เขาเก็บมานาน น้ำหนักจริงกับน้ำหนักที่ขาย รายการลูกค้าวันที่เวลา ทุกอย่างละเอียดจนไม่มีทางปฏิเสธได้ บางคนอึ้ง บางคนเริ่มเสียงดัง บางคนเอาของในถุงตัวเองมาชั่งซ้ำ ตัวเลขพลาดทุกถุง ไม่มีอันไหนตรง เสียงลือกระจายเหมือนไฟลามทุ่ง ลุงคล้ายยืนนิ่งเหงื่อไหลเต็มหลัง ป้านวลวิ่งออกมาจากหลังบ้านตกใจสุดขีด มองลูกชายที่ยืนอยู่กลางวงล้อมของความจริง ลุงคล้ายตะโกนไล่ดินออกจากร้าน เสียงเขาสั่นเหมือนคนเจ็บ ไม่ใช่เจ็บจากการโดนเปิดโปง แต่เจ็บเพราะโดนลูกตัวเองหักหน้า กลางหมู่บ้าน กลางร้านที่สร้างมาด้วยมือ ดินไม่พูดแม้แต่คำลา เขาแค่เดินออกจากร้านช้าๆ ผ่านฝูงคนที่ยังอึ้ง ผ่านพ่อที่ยืนสั่น ผ่านแม่ที่น้ำตาร่วง บ่ายนั้นฝนไม่ตก แต่เหมือนบางอย่างพังลงกลางแสงแดด ตั้งแต่วันนั้นร้านของลุงคล้ายเงียบลงทันตา ไม่มีใครแวะไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มจากเพื่อนบ้าน ถุงข้าวสารยังวางอยู่ที่เดิม น้ำตาลยังเต็มถัง แต่มือที่เคยตักกลับไม่มีใครยื่นมา ลุงคล้ายเอาแต่นั่งเงียบอยู่ในร้าน เหม่อมองถนนทั้งวัน ป้านวลก็เริ่มเปลี่ยน จากอารมณ์ดีกลายเป็นหงุดหงิด จากขี้บ่นกลายเป็นเงียบขรึม เธอไม่ได้ออกตลาดเหมือนเคย เงินที่เคยใช้กลับกลายเป็นสิ่งต้องซ่อน แต่สิ่งที่เงียบกว่าคือดิน ตั้งแต่วันนั้นเขาไม่กลับบ้านอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน โทรศัพท์เครื่องเก่าถูกวางทิ้งไว้ใต้หมอน สมุดจดเล่มเดิมยังเปิดค้างอยู่ที่หน้าสุดท้าย ลุงคล้ายเริ่มออกเดินหาตอนกลางคืน เขาเดินไปทั่วหมู่บ้าน ไปที่วัดไปที่โรงเรียนเก่า ไปตามสวนปลายนา เขาถามทุกคนแต่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครช่วย เสียงชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนจากกระซิบเป็นเสียงตำหนิ บางคนพูดว่าก็สมน้ำหน้าแล้ว บางคนไม่แม้แต่จะมองหน้า เด็กๆที่เคยทักก็วิ่งหนีเมื่อเขาเดินผ่าน ลุงคล้ายกลับมาบ้านด้วยเท้าเปื้อนดินทุกคืน แววตาเขาเปลี่ยน ไม่แข็งไม่กร้าว แต่กลวงและเหนื่อยล้า คืนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงบันไดไม้หน้าร้าน มองถุงข้าวในถังที่ไม่มีใครแตะ มือหยิบเหรียญขึ้นมาโยนเล่นในความมืด เสียงเหรียญตกพื้นดังแผ่วแต่แทงลึกถึงใจ เขาเริ่มถามตัวเองในความเงียบว่าทุกบาทที่โกงมา มันคุ้มกับการเสียลูกไปหรือเปล่า เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยของกินของใช้ กลับเงียบงันเหมือนบ้านร้าง ลูกค้าไม่กลับมาอีกเลย สินค้าในร้านค่อยๆหมดอายุ แม้แต่หนูยังไม่มาแทะ ป้านวลทนไม่ได้ เธอเก็บของออกจากบ้านไปกลางดึก ไม่มีคำลา ไม่มีเสียงเดิน มีแค่ประตูไม้ที่เปิดทิ้งไว้ครึ่งบาน ลุงคล้ายยังคงอยู่ คนเดียวในบ้านว่างเปล่า เขาเลิกเปิดร้าน เลิกนับเงิน เลิกมองตาชั่ง เขาแค่นั่งมองพื้นไม้ที่กร่อนลงทุกวัน วันหนึ่งเขาหยิบถุงเงินใต้ถุนขึ้นมา เงินที่เคยโกงมาทั้งชีวิต แต่ไม่มีใครรับมันอีกแล้ว ไม่มีใครอยากแตะมัน แม้แต่ตัวเขาเองก็รู้สึกขยะแขยง เขาเดินถือถุงเงินออกจากบ้าน เสื้อตัวเก่าขาดเป็นรู รองเท้าแตะเหลือข้างเดียว เดินตรงไปที่วัดเงียบๆ วางเงินทั้งหมดไว้ข้างโบสถ์ แล้วเดินจากมาเหมือนไม่เคยเป็นของเขา หลังจากนั้นลุงคล้ายไม่มีบ้านอยู่ เขานอนศาลาวัด นอนใต้ถุนบ้านร้าง ตื่นมาก็เดินเก็บเศษขวดในตลาด ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครอยากคุยด้วย บางคนแอบโยนข้าวกล่องให้ตอนเขาเผลอ บางคนหลบตาเมื่อลุงคล้ายเดินผ่าน ทั้งที่เมื่อก่อนเคยมาซื้อของที่ร้านเขาทุกวัน ฝนตกวันนั้น ลุงคล้ายนั่งหลบใต้ต้นไม้ เสื้อเปียกจนแนบตัว มือกำเหรียญ1 บาทแน่น เหรียญที่เก็บได้จากถนน เขาหลับตา ใจคิดถึงคำที่ลูกเคยพูดในสมุดเล่มเก่า ว่าเงินที่โกงมาอาจซื้อข้าวได้แต่ซื้อความเชื่อใจคืนไม่ได้อีกแล้ว เช้าเงียบๆวันหนึ่ง ลุงคล้ายนั่งอยู่ริมกำแพงวัด ข้างตัวมีถุงขยะใบเล็ก ข้างหน้าเป็นถังน้ำล้างมือเก่าๆ เขานั่งก้มหน้าไม่มองใคร เสียงฝีเท้าเบาๆเดินมาใกล้ ยายแพรหยุดยืนตรงหน้าเขา แกยังใช้ไม้เท้า เสื้อเก่าตัวเดิม รอยยิ้มบางๆที่มุมปากยังเหมือนเดิม ลุงคล้ายเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาเขาอ่อนแรง ไม่มีแววโต้แย้ง ไม่มีแม้แต่ความกลัว เขาเหมือนคนที่ยอมรับทุกอย่างแล้ว ยายแพรนั่งลงข้างๆ ไม่พูดไม่ดุ ไม่ถาม มือเหี่ยวยื่นข้าวห่อเล็กๆให้เขา ข้าวห่อที่เขาเคยชั่งให้แกผิดไปทุกครั้ง เขารับมาเบาๆ น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว แกไม่ได้พูดโทษไม่ได้ตำหนิ มีแค่คำพูดสั้นๆ เรียบๆ ที่แทงเข้าลึกสุดหัวใจ ถึงฉันจะลำบาก แต่ไม่เคยโกงใคร คำสั้นๆ เหมือนลมหายใจสุดท้าย แต่มันหนักกว่าก้อนหินทั้งลูก ลุงคล้ายกลืนข้าวไม่ลง มือสั่นเบาๆ เขามองยายแพรนั่งเคี้ยวข้าวช้าๆ ข้างๆ สายตานิ่งสงบไม่มีความโกรธไม่มีความแค้น นั่นคือวันที่ลุงคล้ายเข้าใจบางอย่าง ไม่ใช่เพราะใครด่าเขา ไม่ใช่เพราะเขาหมดตัว แต่เพราะคนที่เขาเคยโกงยังคงให้เขาด้วยใจสะอาด และเขารู้ทันทีว่าเขาไม่เหลืออะไรเลย ยกเว้นความผิดที่ยังอยู่เต็มหม้อ เสียงระฆังวัดดังเบาๆยามสาย ผู้คนเริ่มทยอยเข้าวัด เสื้อผ้าสีดำเต็มลานศาลา ทุกคนเงียบไม่มีเสียงหัวเราะ วันนี้คือวันงานศพผู้ใหญ่แม้น คนเฒ่าคนแก่เดินค้อมตัว เด็กๆใส่ชุดนักเรียนยืนเรียงแถว ดอกไม้จันทน์วางอยู่ในมือทุกคน กลิ่นธูปลอยคลุ้งทั่วศาลา ลุงคล้ายมายืนอยู่ริมรั้ว เสื้อยืดตัวเก่าเปื้อนฝุ่น กางเกงขาดเข่าข้างหนึ่ง มือถือถุงพลาสติกใส่น้ำเปล่า ไม่มีใครทัก ไม่มีใครไล่ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เขายืนนิ่งอยู่นาน มองโลงศพที่ตั้งอยู่กลางศาลา ภาพผู้ใหญ่แม้ในกรอบดูสงบ ดวงตาในภาพยังคงจ้องเหมือนวันสุดท้ายที่เจอกัน เสียงสวดดังเบาๆจากพระ คนค่อยๆต่อแถววางดอกไม้จันทน์ ลุงคล้ายยืนรอหลังสุด แถวยาวแต่ใจเขายาวกว่า เมื่อถึงตาเขาก้มศีรษะช้าๆ เดินเข้าไปวางดอกไม้ด้วยมือสั่น ดอกไม้แห้งๆตกลงข้างโลงอย่างแผ่วเบา เหมือนน้ำหนักของความผิดในใจ ขณะเขากำลังจะเดินกลับ เสียงรองเท้าแตะบางๆดังขึ้นข้างหลัง เขาหันไปช้าๆ แววตาหยุดนิ่ง หัวใจหยุดเต้นไปครู่หนึ่ง ดินยืนอยู่ตรงนั้น เสื้อเชิ้ตซีดๆกระเป๋าผ้าข้างตัว เขายืนนิ่งจ้องหน้าพ่อของเขา ไม่ร้องไห้ไม่โกรธ แต่ในสายตาเต็มไปด้วยคำถาม ลุงคล้ายไม่พูดอะไร น้ำตาคลอเบ้า เขายกมือไหว้ลูกชายของตัวเอง เหมือนคนขอขมา เหมือนลูกไม่ใช่ลูกอีกต่อไป ไม่มีคำพูดไม่มีอ้อมกอด แต่ดินไม่เดินหนี เขายืนนิ่งอยู่ข้างพ่อที่เคยหล่นลงต่ำที่สุดในชีวิต เสียงพระสวดยังดังต่อ ดอกไม้ยังถูกวางต่อไป แต่ในหัวใจของใครบางคน มันเริ่มมีแสงสว่างจางๆลอดเข้ามา เช้าวันนั้นอากาศเย็นผิดปกติ ตลาดเช้าคึกคักเหมือนทุกวัน เสียงแม่ค้าเสียงรถเข็นเสียงตาชั่งดังทั่วแผง ลุงคล้ายเดินช้าๆมาถึงลานตลาด เสื้อเก่าเดิมรองเท้าขาดเดิม มือไม่ได้ถือของขาย แต่ถือเพียงกระดาษแผ่นหนึ่ง เขายืนอยู่กลางลานที่คนพลุกพล่าน ไม่มีใครสังเกตในตอนแรก จนเขาค่อยๆกางกระดาษแผ่นนั้นออก วางไว้บนโต๊ะไม้เก่าๆหน้าตลาด กระดาษแผ่นนั้นเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ผมเคยโกงทุกคน ผมขอโทษ ไม่มีสีไม่มีกรอบ มีแค่ความจริงดิบๆจากคนที่เคยหลบซ่อน ชาวบ้านเริ่มหยุดมอง บางคนหยุดเดิน บางคนกระซิบกันเบาๆ ลุงคล้ายยืนตรงๆหน้าโต๊ะไม้ ไม่หลบสายตา ไม่หนีอีกแล้ว เขาหยิบตาชั่งตัวเก่าขึ้นมา ตาชั่งที่เคยโกงทุกเม็ด เขาวางมันไว้ตรงหน้า ใช้ค้อนเล็กๆทุบเบาๆ เสียงเหล็กแตกดังกรอบ ตามด้วยความเงียบทั่วตลาด บางคนเริ่มน้ำตาคลอ บางคนมองด้วยแววตาเปลี่ยนไป ไม่ใช่แววตาเกลียด แต่ไม่ใช่แววตาเชื่อใจเช่นกัน ลุงคล้ายยกมือขึ้นไหว้ไหว้คนทั้งตลาด ไหว้เหมือนเด็กไหว้พ่อแม่ ไหว้เหมือนคนหมดตัวที่ยังเหลือแค่ใจ เขาไม่ได้พูดสักคำ เขาไม่ได้ขอให้ใครอภัย แต่เขายืนอยู่ตรงนั้น จนแดดเริ่มแรง และเมื่อเขาเดินกลับไม่มีใครตะโกนด่า ไม่มีใครขับไล่ บางคนแค่ยืนเงียบ บางคนยิ้มบางๆให้เขาเงียบๆคำขอโทษของลุงคล้ายไม่ดัง แต่สะเทือน เช้าของวันใหม่ แดดอ่อนๆส่องผ่านฟ้าหมอก หน้าร้านไม้เก่าๆที่เคยเงียบเหงา เริ่มมีเสียงคนเดินผ่าน ประตูร้านถูกเปิดออกช้าๆ มือของลุงคล้ายผลักบานไม้เบาๆ เขาใส่เสื้อสะอาดแต่เก่า ดินยืนข้างๆถือกระสอบข้าวสาร ไม่มีของมากมาย ไม่มีตู้เย็นใหม่ ไม่มีของฟุ่มเฟือย มีเพียงถุงข้าวเรียงกันบนชั้น กระปุกน้ำตาล ถุงแป้ง และตาชั่งแบบโบราณ ตาชั่งที่ไม่มีลูกเล่น ไม่มีระบบปรับน้ำหนัก ไม่มีอะไรนอกจากความตรงไปตรงมา หน้าร้านมีป้ายไม้เล็กๆเขียนด้วยลายมือลูกชาย ร้านนี้ชั่งตามจริงทุกเม็ด ไม่มีคำโฆษณา ไม่มีราคาถูกพิเศษ แต่มีคนเริ่มเดินเข้ามาทีละคน ยายแพรมายืนหน้าร้านคนแรก แกไม่ได้พูดอะไร แค่ยื่นถุงผ้าให้ดิน ดินชั่งข้าวให้ช้าๆด้วยมือระมัดระวัง น้ำหนักพอดี ไม่มีขาดไม่มีเกิน ลุงคล้ายยืนดูอยู่ข้างหลัง ไม่ได้ตักไม่ได้พูด แค่ยกมือไหว้เบาๆให้ลูกค้าแต่ละคน ดวงตานิ่งสงบเหมือนผ่านอะไรมาไกลมาก ร้านของลุงคล้ายไม่ดัง ไม่รวย ไม่ใหญ่โตเหมือนเมื่อก่อน แต่ทุกถุงข้าวที่ออกจากร้าน น้ำหนักตรงแป๊ะ เหมือนใจของเขา ดินยังคงอยู่ เขาไม่กลับไปเรียนต่อในเมือง เขาบอกว่าอยากดูแลพ่อให้ถึงที่สุด เพราะบางครั้ง การให้อภัยไม่ใช่คำพูด แต่มันคือการอยู่ข้างๆ โดยไม่ทิ้งกันไปไหน ลมเย็นพัดผ่านหน้าร้าน กระดิ่งลมที่แขวนอยู่เหนือประตูดังแผ่วๆ แดดเช้านั้นไม่ได้สว่างมาก แต่พอจะทำให้หัวใจบางดวง อบอุ่นขึ้นมาอีกครั้ง